ต้มปลาปลานิลตัวใหญ่ๆจ้ะแม่น้องไอ้คั่วเรียบร้อยแล้ว สมเฮาสิเอาสมจ้ะ
<laughs> มันบ่สกปรกหรอกบ่แบบว่ามันแห้งเลยพี่น้อง
เชื้อโรคบ่เห็น ไข่พริกจ้ะ แนวแซ่บเป็นหัวเด้เพิ่นว่าปลานิล
แม่น
น้ำลงไปบัดนี้ มื้อ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สวัสดีซี่สุหม่องสุบอนมื้อนี้ พอรุ่นเห็นดอกไม้ก็สวยๆงามๆก็อยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะช่วงนี้ก็ถือว่า ดอกไม้ก็ เป็นบางต้นบางงา อันต้นที่เฮาเหลียวเห็นนี่เป็น ต้นที่มันเกิดเองเด้พี่น้องดอกใหญ่ดีอยู่ อันนี้เป็นต้นที่เฮาซื้อมา นี่ ทางนี้มันกกสะแบง ต้นสะแบงครับ กำลังสิ เริ่มร่นใบ ก็จักหน่อยก็สิเป็น ดอกเป็นหยังเนาะเป็นหมากเป็นหน่วย ห้ามเดือนสามเข้ามานี่ก็มีดอกสะแบงไปบุญพระเวทบุญก็จี้ไปสำหรับพี่น้อง เลยพี่น้องเฮาเบิ่งช่วงนี้
เตรียมมันเคียงสิต้มปลานิลไว้ท่าแม่น้องไอ้จ้ะ มีตะไคร้มีข่า ที่กิน อันนี้ของแท้เด้นี่ไปมัฒนาหน่อยเนาะ
อืม กะเพราปลา
อัน พออยู่ตู้ไทย
อืม
จ้าสวัสดีจ้า เอาบัง เป็นเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปจะคุ้มไฟขึ้นเด้บัดนี้
จ้าแม่น้องไอจ้ะ
คุ้มไฟขึ้นกัน
นี่สิต้มปลาปลานิล ตัวใหญ่ๆจ้ะแม่น้องไอคั่วเรียบร้อยแล้ว
เติมน้ำอีกจักหน่อยก่อน
เตรียมเครื่องก่อน จานจะข้าก่อน เตรียมเครื่องก่อนจ้ะ ข่าตะไคร้ บ่ได้ลกหากพี่น้องก็สิได้เอาลำมันนี่ล่ะคือ
พอดีความหอม
หากบ่ได้ลก <laughs> บ่ได้หอมเนาะ
แม่น
ทุบๆให้มันหอมๆอืมจั่งค่อยไปใส่ใบต่างหาก
ยามนั้นเราจั่งเอาใบใส่ก็ได้
ข่าตะไคร้รากผักชี เขือเทศจ้ะ สมเฮาสิเอาสมจากเขือเทศกับบักนาวจ้ะมื้อนี้ มะขามเฮาบ่ใส่ พี่น้อง โอ้
โอ้ควรซะเนาะ
คนดังเอาคักอีหลีพี่น้อง
อืม เอ้า
ฟืนเฮาเนาะ ได้เวลาแล้วน้ำเดือดแล้วอืม ปลานิลตัวใหญ่ๆเฮา แม่น้องไอ้ล้างสะอาดแล้วจ้ะ อืมเกลือล้างอืม
เอาฟงออก เอาได้อยู่ดอก <laughs> มันบ่สกปรกหรอก
<laughs> เชื้อโรคบ่เห็น
บ่แบบว่ามันแห้งเลยพี่น้อง
เอานี่ละ
มันป่งดองดอก
บ้านนอกเฮา
ขัวบักพริก บ่แม่นนั่น พอรุ่นสิกินลาบเด้อันนี้สิอันเฮ็ดแจ่ว
แจ่ว
มื้อนี้เราเฮ็ดแจ่วส้ม บ่ได้เฮ็ดแจ่วขมเด้อพี่น้อง
แจ่วปลานิล
แม่น
คิดแต่ใส่ปลานิลบ่ได้มา
อืม ไปซื้อมาแล้วแม่ค้ายังได้ไปคั่วให้พร้อมโอ้จงใส่ถากันโอ้ยสนุก
จ้องอันนั้นไว้เฮา
เนาะ เบิ่งต้มปลาพุ่นแนวเป็นตาได้กินง่าย
พี่น้องทางนั้นขัวทางนี้จี้
เนาะ เหี่ยแล้วจังๆ
<laughs> ขัวจี้พอดีอ๋อขวดไฟได้จักหน่อยล่ะ โอ้ มันก็ฟ้องออกแล้วได้รอบหนึ่งฮะมันก็เจ้าเป็นฟอง
โอ้ยเสียงฟด
มันกด
ไฟแห้งบวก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 
เกลือลงไปจ้ะ ผงนัว ปลาตามแม่เจี๊ยบคือเก่าเด้อมื้อนี้ พี่น้อง หม้อใหญ่จ้ะมื้อนี้ พริก เอามาตำแดดครับพอบุบๆพอหอมๆอันนี้ก็พอละ
โอ้ได้เวลาแล้วเดะนี่
หอมเลยพี่น้องนี่
อืม
มา หอมเฮา ใบมะกรูด ใบกันผักอีตูไทยหอมแล้วก็ผักชีจ้ะ ลงไปครบเครื่อง สี่อย่างลงไป ไทยพริกจ้ะ เรียบร้อยวันนี้ ขาดขาดบักนาวเราต้องเอาขึ้นก่อนต้องใส่บักนาว ชิมเบิ่งก่อนจ้ะ ได้รสชาติไป ขาดแต่สมบักนาว จ้ะ เอา บ่ได้อยู่กำก็ได้คือกันล่ะเอา เนาะ พี่น้องบัดนี้บักนาวเฮา สดสดหอมหอม บีบลงไปจ้ะ ได้มักสมก็ใส่สม
หอมบักนาวกลืนน้ำลายพร้อม <laughs>
<laughs> ตากล้องกลืนน้ำลายเรา
อืม
หอมบักนาว
อืมคักอยู่เดะเป็นตาสดคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คักเป็นหยังล่ะพี่น้อง
อืม
หอมบักนาวสดๆนี่คักเป็นหยังเด้
นั่นล่ะสีไปลอยจักหน่อยมันยังสดสด
เอ้ คักแล้ว พี่น้อง แต่ตอนนี้ไงเพิ่นว่า
โอ้ไอหุยๆ
หัวมัน แนวแสบเป็นหัวเด้เพิ่นว่าปลานิล
แม่น
ขาดบ่ได้นี่ ญาติกันเพิ่นได้หัวพี่น้อง น้ำลงไปบัดนี้นี่พอแล้ว
ไปพี่น้องไปซดนำกันเฮาบัดนี้
อีกจักถ้วยกันย่านบ่อิ่มพี่น้อง ตักเทียเดียวแล้วเลย อ๋อ น้ำนี่หอมบักนาวคักเด้
ส่วนสดแท้เด้อติ
คักเป็นหยังแล้วพุ่น มาเด้อบัดนี้
มาตอนแล้วพอดี
อืม
อืมพอดีตัวติ
เอาลงไปค่ะคั่วปลา
ดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
ไปเลยไป
ค่ะ
คั่วปลาเฮ็ดปลาอยู่ติ
แม่นเฮ็ดปลาอยู่พี่น้อง
แม่ครัว แม่ครัวคักๆเต็ม
เสีย
วันนี้เขาบ่ได้แก้วขม เขาได้แก้วส้มจ้ะ บ่ได้ใส่ปลามา
แม่ค้าเอาใส่ปลา
โอ้ย
ออกให้ โอ้ยอุตส่าห์สั่งว่าอย่าเอาใส่ปลาออกเด้อ
เสียหมดเลย
อย่าไปซื้ออีกเด้อเจ้านี่บอกว่าฟังว่าติ <laughs>
เจ้าของนั่นล่ะบ่บอกเพิ่นไปนี่นี่
เบิดเลยพี่น้องไป กินข้าวกินน้ำกัน แม่ตู้ต้มหยังบ่ทัน
ต้มมันอาหารไว้ทานสามทหารเสีย
โอ้
โอ้โครงไก่ ที่แม่เด้ ซิม
เอาตะไคร้มาใส่น้ำเด้อแม่ตู้ยามมันจึงหอมเอาเกลือลงจักช้อนหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตะไคร้มาใส่ อันคนกินแล้วกับเหลือสามทหารเสีย
อืม
หาให้เขากิน
ไปะๆก็ไปเอา เกลือมาใส่จักช้อนหนึ่ง จังนัว
เดี๋ยว ต้มเปื่อยๆต้มเปื่อยๆให้เขากิน
กินข้าวกินน้ำก่อน แม่น ร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮา
สำหรับเปิดหลง
ข่อยบ่ได้
ต้มปลานิลใหญ่
บ่ได้จักเที่ย
บ่ได้
สองตัวใหญ่ๆพร้อมกับเกี๊ยวส้ม
เพราะว่าน้ำก็ยัง
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนแล้วครับมากินข้าวง่ายนำหมู่วัยรุ่น สดร้อนๆแซ่บๆนำกันตอนเช้า
จากหมดมันมากับท้องก็บ่ดี อดเอาซิมเบิ่งกันนะพี่น้อง บ่แซ่บปานใดเด้ แต่อด แต่อดอยู่
อืม
หอมใบกะเพรา แซ่บรสชาติพอดีจ้ะแซ่บ
รส
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว ง่ายกับต้มปลานิ่มแซ่บๆเริ่มมื้อนี้
อืมเจียวส้มพอดีอยู่
อืม แบบ ปลาตัวใหญ่
เขาเจ้าเราบ่ได้บอก มัน
หอมผักชีไทยดีเนาะ
มันน่ะ คือไทยของแท้ต้นหน้าหน่อย
อืมหอมอีหลีนั่นหน่อยหอมอืม
ต้น สดกับไปหอม จ้าเขาเจ้า หอมผักตูไทย
อยู่ไทยกับที่จีนใบมะกรูด ผักหอม
เอามาจำข้าวผักไป
สี่อย่าง
บ่
อืม
อืม
เอาไปแม่น้องไผเอาใส่นะ
จานแท้
ลืมอัน ก็มือบ่สุด จำข้าวผักพี่น้อง จำแก้วนี่ดอกทอน
บาท
ปลาคือสิมักเผ็ดแท้เนาะติ
อืม
เนี่ยปลาหวานดีเนาะ
มันเป็นหยังไงครั้ง
ก่อน
ข้างหน้า
ก่อนไปฉันไปทำ เด้อ
อืม
เจ้าให้เจ้าหน้า โชคให้มัน
ไปดีๆ อีสานเด็ก
มันบ่ในทอดนะพะว่า ยายทอน
อิหยังก่อน
ยายทอนละพะว่าจังดอก
ช่วงนี้ติ
บ่ จะขายอะไรขายหน้าแล้วก็สอนมัน
มัน
นั่นครับ
โอ้ยไปให้แค่น้ำบ่ได้สอนยากดอกเนาะตามไป เนาะพี่น้อง
เอามันไม่ได้ขายนั่นล่ะเราบอกให้เป็นไหว
มันบ่ได้ขายมันง่าย
บอกเจ้าที่ติ
ที่ไว้
ผู้อยากขายก็บ่ได้ขายมาง่ายเด้
ไหวเจ้าที่ จะขายก็ไม่ได้ขายแหม ไปไหวเจ้าที่แล้วบอก
อืม
มันมีคนซื้อมาเด้
ใบไม้แม่น้องไผ
ฟังยายทอนเราบอกแหม
สิได้ไปอยู่เด้
อืม
เจ้าที่เพิ่นอยู่ไส แม่น้องไฟประกาศขายได้สองปีแล้ว อยู่จังหน้า
บ่มีผู้ที่ซื้อให้อยู่นี่ติ
สองหรือสามแล้วบ่
ไปเฮ็ดจังได๋ทอนเราบอก ไหวเจ้าที่
คิดซะว่าเพิ่นเจ้าที่เพิ่นอยากให้เราเป็นเจ้าของ
อืมบ่ต้องขายติ
ขอว่าเจ้า
เลยบ่ได้ขาย
เดือดร้อนนี่หยัง
อืม
ก็บอกเพิ่น
อืมบอกให้เพิ่นรู้เรื่อง
บอกอืม บอกจริงๆเลย ว่าเป็นอยู่เรา
ก็คือคนจากเศรษฐีนะ
เราบอก ผู้อยากได้ที่ก็ไหวคือกัน
อืม ห่วย
<laughs> ผู้อยากขาย
กันว่าปานนั้นอย่าสบายกันถอเมาโลด
ผู้อยากขายก็
ไว้เจ้าที่ให้ลูกหลานได้
บายเจ้าที่เพิ่นพุ่นนะ
อืม มันไว้เจ้าของหน้าเด้
เจ้าที่อันนี้ เปลี่ยนที่เปลี่ยน
ต้มปลาแซ่บ
เป็นเจ้าของ
ว่ามันได้การอยู่แล้วสดอุ่นๆร้อนๆ
พอแล้ว
เป็นยังไม่ตัว
หมอปลาอยู่ทางใดกันนี่
อืมๆๆ
โดด
ไปได้เปียงหนึ่งแล้ว
เด้
อัน ไม่ต้องไอ้พาแม่จำมาคู่กันเด้อเดี๋ยวนะไปขอเพิ่ง
เว้ย
แบบนี้มันจะคู่กัน
ยันยกว่าติ
อืม ว่ายกมาปลาไปเพิ่งกับแนม แนมหนากัน
เอาไปแล้ว
เพราะปลาเพิ่งมันกินน้ำมูดอกเพิ่ง นั่นไงก็เลยพาแบบ
ได้กินแล้วตาหนึ่งแล้วค่อย
อืม
มันแซ่บแล้ว
อืม นี่แหละไอ้จังสี่มันชุดนี่มันจังได้กินทุกคน
หัวเปล่าติ
อืม
รดน้ำสมอะไร
ทีนี้ก็
มันจำเลยจำ
ขอบคุณพี่น้องครับ ที่เป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อย ก็ขอเป็นกำลังแรงใจผู้ละสู่ชายแดน ผู้ละส้นภาค ทาง
ปลาเข้านี่ล่ะ
ทิศใต้พุ่นครับแม่นทางสุรินทร์บุรีรัมย์แม่น
อีสาน
ก็ขอแคล้วคลาดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อทหารสู้ๆไปเฮา ทีนี้เช้านี้มื้อนี้ก็ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า